ดีครับเพื่อนๆ วันนี้อยู่กันที่สวนอ้อยคั้นน้ำอินทรีย์ของบ้านสวนหนึ่งนิรันดร์นะครับ ตอนนี้ก็อ้อยอายุก็บางส่วนก็สามเดือนนะครับสี่เดือนก็มี ที่เห็นอยู่นี่ก็สามเดือนกว่าแล้วนะครับ ก็ เริ่มจะมี เป็นเป็นป้องแล้วนะครับ นี่นะครับ ลำหนึ่งก็มี หนึ่งสองสองป้องสามป้องมาละ ได้สองข้อสามข้อแล้วนะครับ อ้อยที่เห็นนี่เป็นสุพรรณบุรีห้าศูนย์นะครับ ปีนี้ใส่ปุ๋ยขี้ไก่แกบอย่างเดียวนะครับ อ้อยก็งามอยู่ จะเห็นว่าจะมีต้นกระเจี๊ยบอยู่ตรงกลางด้วย นี่นะครับ เนื้อที่ตรงนี้ก็ประมาณ สองไร่นะครับ ปีนี้ก็อ้อยก็ แต่ก็ แต่ก็ดีพอสมควรนะครับแต่ว่าถ้าแถวร่มๆนี่เขาจะไม่ค่อย แตกกอเยอะนะครับแต่ว่าก็ลำใหญ่อยู่นะครับ ถือว่าลำใหญ่อยู่ นี่ใส่ปุ๋ยขี้ไก่แกบไปรอบนึงนะครับแล้วก็ไม่ได้ใส่อีกเลย นี่นะครับ คิดว่าน่าน่าจะใส่อยู่นะครับเดี๋ยวรออีกสัก สองเดือนให้เรามาลอกกาบก่อนนะครับ ตอนนี้ยังไม่ได้ลอกกาบนะครับ ก็มีส่วนที่ลอกกาบอยู่นิดหน่อยนะครับ นี่นะครับ ตรงท้ายแปลงนะครับ ถ่ายไปข้างในเลย จะดูมืดๆหน่อยเพราะว่าตรงกลางร่องนี่มันเป็นกระเจี๊ยบนะครับ เรา หยอดเม็ดกระเจี๊ยบไปด้วย นี่นะครับ ก็เยอะเยอะอยู่นะครับปีนี้กะว่าจะให้พอขาย ช่วงระยะหน้าร้อนนะครับ นี่เป็นสองสองแถวแรกนะครับ นี่ผมจะมา เลาะเลาะกาบบริเวณโคนแล้วก็แต่งเอา กอไหนที่มันมีหน่อเล็กๆนะครับผมที่มันคิดว่ามันไม่โตแน่ๆนะผมก็จะดึงออกเลย เหลือไว้เฉพาะลำที่เราต้องการจริงๆนะครับ เพราะตอนปลูกเราใส่ไปเยอะนะครับใส่ท่อนพันธุ์เยอะ แล้วเขาขึ้นถี่นะครับ ขึ้นถี่ ก็ต้องมีการแต่งออกบ้างนะครับ อันนี้เป็นอ้อยตอแรกนะครับ ตอแรก ตอแรกอยากให้แตกเยอะออกขึ้นมาทีเดียวเยอะเลยก็ต้องใส่ ท่อนพันธุ์เวลาใส่ก็ต้องเยอะหน่อยนะครับ นี่นะครับ ส่วนนี้เป็นอีกแปลงหนึ่งนะครับ แปลงนี้ก็อายุไล่กันมาไล่กันมาอีกสัก หนึ่งเดือนนะครับก็สูงท่วมหัวแล้วเหมือนกัน แต่ว่ายังไม่ ย่างป้องนะครับ ยังได้ป้องเดียวอยู่ อายุจะไม่เท่ากันเพราะเวลาขายเรา เราไม่ได้ขาย ไม่เน้นขายลำให้พ่อค้านะครับเราไปคั้นขายเองเราก็จะ ไล่ไล่คั้นไปเรื่อยๆนะครับ แปลงนี้ก็งามอยู่นะครับ ที่เห็นนี่เป็นสุพรรณห้าศูนย์ทั้งหมดนะครับ เราเน้นสุพรรณห้าศูนย์เลย เพราะว่าท่อนพันธุ์เรามีสุพรรณห้าศูนย์นะครับ ส่วนด้านบนนี่เป็นอ้อยเก่านะครับที่เรา เหลือไว้ปีที่แล้วป่าหญ้ารกมากเพราะไม่ได้ตัด แต่ลำลำก็สวยอยู่นะครับถ้ามาตัดหญ้าเอาก็น่าจะพอได้อยู่ ส่วนด้านนี้เป็นอีกแปลงหนึ่งนะครับ แปลงนี้ หลังเพื่อนเลย ได้สักยังไม่ถึงสองเดือนนะครับแปลงนี้ เดือนกว่าๆ ที่เห็นอยู่นี่เป็นเกษตรศาสตร์หกศูนย์นะครับ เป็นที่ผมเพาะไว้แล้วผมก็เอามาลง มีสุพรรณหนึ่งด้วยนะครับ เกษตรศาสตร์หกศูนย์ตรงนี้มีอยู่ สี่กอนะครับ สี่กอก็แตกกอดีนะครับเกษตรศาสตร์หกศูนย์ ส่วนสุพรรณหนึ่งที่เห็นอยู่นี่ก็ โตเร็วนะครับสุพรรณหนึ่งนี่รู้สึกว่าเอามาปลูกทีหลังเขาตอนนี้สูง จะเท่าสุพรรณห้าศูนย์แล้วนะครับแต่ว่าสีสีใบนี่จะออก สีไม่ได้เขียวเข้มเท่าสุพรรณห้าศูนย์กับ เกษตรศาสตร์นะครับถ้าเป็นสุพรรณหนึ่ง นี่นะครับแปลงนี้ยังไม่ถึงสองเดือนนะครับ ตอนปลูกตอนแรกมันมีซ่อมมีอะไรเยอะนะครับ ก็จะต้นเล็กบ้างใหญ่บ้างไม่เท่ากันนะครับแปลงนี้เป็นแปลง สุดท้ายแปลงที่สามที่ผมปลูกสำหรับปีนี้ นี่นะครับ จะมีเล็กๆอยู่ก็มีนะครับ เพราะว่าเรามาปลูก ไม่พร้อมกันนะครับ ปลูกตอนแรกมันไม่มันติดแรงครับมันไม่ค่อยเกิด ก็เลยมาซ่อม ก็พาเดินชมไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้ใส่ปุ๋ยขี้ไก่แกบรองพื้นแล้วก็ ช่วงฝนตกเมื่อกี้ก็มาได้มาใส่ปุ๋ย รอบสองไปแล้วนะครับ ช่วงนี้ก็ฝนตกบ่อยนะครับ ส่วนนี้เป็นสุพรรณห้าศูนย์นะครับที่ผม เอาท่อนพันธุ์ลงไปนะครับมันเกิดขึ้นมาเยอะมากเลยนะครับ กอหนึ่งนี่โอ้โห อันนี้มันต้องแต่งออกนะครับเพราะว่าตอนแรกผมปลูกไม่ค่อยเกิดแล้วผม ก็เลยใส่เยอะนะครับ ใส่เยอะกะว่าจะให้เกิดเกิดแล้วก็จะมาเลาะออกทีหลังเอา นี่เยอะมากนะครับโอ้โห ดูขึ้นมาเป็นแผงเลยนะครับ คือแตกดีมากเลยนะครับ ถ้าใครมีขี้ไก่นี่จะจะดีมากเลยครับ ขี้ไก่ ขี้ไก่แกบก็ได้นะครับ เอามาลองพื้นเวลาก่อนปลูกนะครับ หมักก่อนก็ดีนะครับ วิธีใช้ของผมคือผมจะหมักก่อน หมักให้เชื้อโรคเขาเชื้อราเขาตายก่อนนะครับ นี่ครับ แตกดีมากเลยนะครับ เดี๋ยวต้องมาแต่งออก นี่ครับ นี่เป็นเกษตรศาสตร์หกศูนย์นะครับ นี่เอามาเพาะไว้บนแปลงนะครับ เพราะว่าช่วงนี้แบบ ฝนตกบ่อยมากนะครับ ถ้าลงเลยนี่อาจจะไม่เกิดนะครับ ก็เอามาเพาะก่อน นี่ครับ เราขี้ไก่แกบนะครับ ดูดินนะครับ เวลาโดนน้ำโดนอะไรแล้วนี่จะเขียว ถ้าสีเขียวๆอยู่บนพื้นนี่หมายถึงไนโตรเจนสูงนะครับ ขี้ไก่ยังมีไนโตรเจนสูง นี่เป็นสุพรรณหนึ่งนะครับ นี่เพาะไว้บนแปลงกำลังงอกขึ้นมา เดี๋ยวพอได้ ต้นระดับหนึ่งก็จะย้ายไปลงหลุมนะครับ นี่สุพรรณหนึ่งทั้งหมดเลยนะครับกำลังเพิ่งแตกขึ้นมา นี่ก็ใช่นะครับ นี่ก็สุพรรณหนึ่งเหมือนกัน อนาคตคิดว่าน่าจะได้ เปลี่ยนจากสุพรรณห้าศูนย์เป็นสุพรรณหนึ่งอยู่นะครับสำหรับอ้อยคั้นน้ำแปลงนี้ เพราะว่าสุพรรณห้าศูนย์นี่ จะติดปัญหาเรื่องลำแตกนะครับ ลำแตกเยอะ ถ้าเราใส่ปุ๋ยอัดปุ๋ยอัด เต็มที่นี่ก็ ทำให้ลำแตกได้นะครับ นี่เป็นเกษตรศาสตร์หกศูนย์นะครับหนึ่งสองสาม สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเก้ากอนะครับ ก็จะปลูกไว้ทำพันธุ์ต่อนะครับสำหรับพันธุ์ เกษตรศาสตร์หกศูนย์แล้วก็ สุพรรณหนึ่งนะครับ นี่ส่วนที่เหลือนี่ เป็นสุพรรณห้าศูนย์ทั้งหมดนะครับ นี่นะครับ ที่เห็นแปลงนี้จะไม่ค่อยเสมอเท่าไหร่ นี่ครับ ถ้าฝนตกเยอะๆก็ไม่ไม่ค่อยดีนะครับ อ้อยก็จะมีใบเหลืองใบข้างล่างเยอะ ฝนตกชื้นเกินนะครับ ความชื้นเยอะ ถ้าหยุดไปสักสองสามวันนี้กำลังกำลังพอดีเลย นี่ครับ โอกะว่าปีนี้จะยังไงก็ต้องก็ต้องพอขายตัวเองก่อนแล้วครับ ส่วนเรื่องจะขายลำนี่ก็ค่อยว่ากันอีกทีนึง เพราะทุกปีเราต้องไปซื้อเขานะครับ ซื้อเขาก็เยอะอยู่นะครับโลนึงก็ ห้าบาทนะครับแพงอยู่ นี่นะครับแปลงนี้เมื่อกี้เราอยู่ท้ายแปลง ตอนนี้เราเดินมาหัวแปลง ก็ต้องมีแต่งออกบ้างนะครับ เพราะว่า มันเยอะนะครับ เราใส่หลุมละ สี่ห้าข้อตาเลยนะครับ มันก็จะเยอะ พอเกิดขึ้นมาเขาจะเยอะเกินไป พอเยอะเกินไปถี่เกินไปมันก็ทำให้ลำเล็กนะครับ เดี๋ยวก็ต้องมาแต่งออกแล้วก็ใส่ปุ๋ยอีกรอบหนึ่ง พวกหนอนกงหนอนกออะไรก็เราก็จะแต่งออกนะครับ ส่วนนี้เป็น อ้อยเหลืองเกษตรหกศูนย์นะครับ ที่ผม เอามาลงไว้ ในหลุมเลยนะครับ นี่ก็เพิ่งจะเป็นหน่อขึ้นมานะครับ เห็นหน่อเล็กๆขึ้นมาตรงนี้ อันนี้ก็ใส่ขี้ไก่เหมือนกันนะครับ ขี้ไก่หมัก ก็เริ่มขึ้นมาบ้างแล้ว ก็จะขยายพันธุ์ไว้นะครับ นี่นะครับ คือสุพรรณห้าศูนย์ก็ดีอยู่นะครับ แต่ว่าเรื่องปัญหาลำแตกแล้วก็เวลา อายุเกินหนึ่งปีไปแล้วเขาจะหวานจัดนะครับ สุพรรณห้าศูนย์หวานมากเลย หวานเกินว่างั้น ก็จะพยายาม หาสายพันธุ์ใหม่ๆมาลงนะครับ นี่นะครับ ก็โอเคนะครับ เดี๋ยวอีก อ้อยอายุห้าหกเดือนแล้วค่อยมาลอกกาบแล้วก็มาอัปเดตกันอีกทีนึง